ช่วงของถ้าโลกนี้ไม่มียานพาหนะ เราจะมาเดินไปด้วยกันกับกวางค่ะ กวางก็จะพาทุกคนไปเยาวราช เรามาถูกทางปะเนี่ย หรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Vacation ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับกวางยามิยามินะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่ในช่วงของถ้าโลกนี้ไม่มียานพาหนะ เราจะมาเดินไปด้วยกันกับกวางค่ะ ถึงแม้ว่าข้างหลังจะมีรถผ่านมาเต็มเลย แต่ว่าเราจะสมมุติว่ามันไม่มีรถนะคะ และวันนี้กวางก็จะพาทุกคนไปเยาวราช จริงๆจะเริ่มสตาร์ทจาก BTS สยามนะคะ แต่ว่าหาจังหวะเปิดไม่ได้เลยคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยมาเปิดตรงนี้แทน กรม พละศึกษานะคะ ถ้าใน vlog ก่อนของกวางตอนที่วันเกิดก็เคยมาเดินตรงนี้เหมือนกัน และวันนี้เราก็ไปกันเลยดีกว่า ขณะนี้เราก็อยู่กันที่ถนนบรรทัดทองแล้วนะคะทุกคน และกวางก็กำลังอยู่ที่โลตัส ถ้าโลกนี้ไม่มียานพาหนะ แต่ยานพาหนะเต็มหลัง โอเค เดินกันต่อเลยดีกว่า กิจกรรมนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างมากๆเท่านั้น ไม่แนะนำให้เลียนแบบนะคะ ต้องว่างขนาดไหนนะ ถึงได้ เดินจากสยามไปเยาวราช ใช่แล้วล่ะ เราว่างมากจริงๆ เขินนะทุกคนพอมาถ่ายคนเดียวแล้วมันรู้สึกแบบไม่ได้ถ่ายมานานอะ เขินกล้องเขินคนเขินทุกอย่างแล้วรถเยอะมากโลกนี้ไม่มียานพาหนะ เรากำลังรอข้ามถนนนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นไฟเขียวแล้ว แต่ว่าเรายังข้ามไม่ได้สักที ไม่เข้าใจเหมือนกัน เริ่มรู้สึกผิดกับตัวเองละ ที่มาเดินอะไรอย่างนี้ เหนื่อยอ่ะ เดินกันต่อดีกว่า เดี๋ยว 1 2 3 4 5 ตอนนี้เราอยู่กันที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะคะ รู้สึกว่าจะครึ่งทางแล้วทุกคน ไปกันต่อ ข้ามถนนมาได้แล้วนะทุกคน รู้สึกว่าครึ่งทางของแท้แล้ว เราใกล้แล้ว ตึกนี้สวยมาก ดูสิ เขาใช้อะไรอะเขาวาดสวยมากเลย เดินดูทางกันด้วยนะจ๊ะหนูๆหมายถึงตัวเอง ชอบจัง รู้สึกแถวนี้สงบดีอะทุกคน ก็เคยมีคำถามนะคะ ว่ากวางชอบกลางคืนหรือกลางวันมากกว่ากันนะคะ ก็เคยตอบไปแล้วด้วยว่าชอบกลางวัน เพราะว่ากลางวันมันเที่ยวได้เยอะอะชอบเวลาที่แบบชอบกลางวันที่ตัวเองมีเวลา เช่นวันนี้ เหมือนเราจะอยู่ในย่านเยาวราชแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เดินกันมาสักพัก ถึงแล้วหรือเปล่า นี่ใช่ไหมอ่ะ นี่ใช่เยาวราชหรือเปล่า ที่นี่ใช่เยาวราชหรือเปล่า ศาลเจ้า ไต้ฮงกง เกือบผิดนะทุกคน คือว่าไม่ต้องข้ามนะคะ แต่ว่าเราต้องเดินเข้ามาข้างใน ยังไม่ถึงโดยคอมพลีท แต่ของกินเยอะจัง เดินกันต่อ แต่ว่าใกล้แล้วแหละ รู้สึกได้ถึงความ เยาวราช เรามาถูกทางปะเนี่ย หรือเปล่า ขอดูแมพแป๊บนึงนะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการ กำลังรอปลาหมึกย่างนะคะทุกคน <laughs> จะได้กินแล้ว คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรต่อ อยากกินอะไรเย็นๆ แต่เราได้ปลาหมึกแล้ว เราค่อยไปหาเพิ่มนะ เอาน้ำบ๊วยเย็น อันนี้โอนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาครบแล้วนะคะ ทั้ง ข้าวหวานแล้วก็น้ำดื่ม ผลไม้ เพราะฉะนั้นกลับกันดีกว่า Let's go สวัสดีค่ะ <laughs> รายงานตัวหลังจากที่เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ MRT วัดมังกร แล้วก็ของกิน เพียบ ซึ่งน่าจะเอาไปกินที่ค่าย เพราะว่าวันนี้มีซ้อมค่ะ สรุปแล้ววันนี้นะคะ กวางได้คุยกับคนไป 3 คนก็คือพ่อค้าแม่ค้านั่นเองทุกคน mission ไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าการเดินไปเยาวราชสำเร็จอยู่แล้ว ระดับเรา วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมเดินทางไปกับกวาง ตอนนี้เรากำลังรอ MRT เพื่อเดินทางกลับอยู่ ไปกันเลย ถึงค่ายแล้ว ค่ะขณะนี้ กำลัง ไปกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมากินสิ่งที่เราซื้อมาให้ทุกคน
อืม ค่ะ อืม ฉันซื้อของจากเยาวราชมาเพื่อมากินที่ค่าย
ใช่มันด่า
จริงปะ
ไม่ได้ด่าหรอกมันเสียดมนี้แล้วมัน
ฉันนึกว่าพวกเธอปิดเพราะว่าแบบอยากนอน กินไหม
กินหมึกได้ไหมมีไข่หมึกปะ
ว้า
จะซื้อตรงนี้แล้วมันไม่มีไข่หมึก
มันท่วมอ่ะ อืม
อร่อยฮะพี่สาว
อืม
ฉันอยากเอา